ปฏิบัติตัวอย่างไรให้ห่างไกลโควิด -19 โควิดกลับมาอีกแล้ว แต่เราป้องกันได้นะ ต้องทำอะไรบ้างให้ห่างไกลโควิด มาดูกัน ติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิด ตรวจสอบข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับโควิดจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ ที่เพจ Facebook กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข ลดการสัมผัสผู้อื่นหมั่นล้างมือบ่อยๆ ลดการสัมผัสผู้อื่นโดยตรงและทางอ้อม เช่น งดใช้สิ่งของร่วมกัน ล้างมือบ่อยๆ ด้วยน้ำและสบู่ หรือแอลกอฮอล์เพื่อป้องกันโรค เว้นระยะห่าง 1-2 เมตร เว้นระยะห่าง 1-2 เมตร เพื่อลดความเสี่ยงต่อการติดเชื้อ เลี่ยงการอยู่ในสถานที่แออัด สวมใส่หน้ากากอนามัย เลี่ยงการอยู่ในสถานที่แออัด หากจำเป็นให้สวมใส่หน้ากากอนามัยป้องกันตลอดเวลา สวมใส่หน้ากากอนามัยยังไงให้ถูกต้อง เห็นไหมง่ายๆแค่นี้เอง หากสงสัยมีอาการรุนแรง เช่น มีอาการไข้สูง ไอหอบ รับประทานอาหารไม่ได้ ควรรีบปรึกษาหรือพบแพทย์ทันที แนะนำพบแพทย์หน้าจอผ่านแอปพลิเคชันหมอกทม ดาวน์โหลดเลย
กรุงเทพเมืองสุขภาพดี เชื่อมั่นสำนักการแพทย์